tipo po' di più, un il dito? cavolo, quello dice adesso, che non è nata, lì poi si sbaglia. Se ma al mio, no, non è. Così per un attimo il ok, allora chi è il Ma io uso il forno, in realtà. quando sei così, quando è così il tenere due mani? tutto il pollice tutto il esatto. pollice no. eh, quindi e questo sì, qua eccetera, no mh. questo, il nero E mi mettono, vedi, girano toccano i vari posti. no, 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 no. usa solo il pollice mamma. Ah, Guarda, ah, vedi, vedi, vedi che si fa verde quindi mm. tocca in vari modi, in modo da riempire tutto, girano eh? girano no, sopra si, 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 si così si prende tutto l'incrocio deve riempire il primo lavoro perché non ci e no, non hai capito. Perso no, sta prendendo no, Non no, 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 accendere. Eh, no, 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 Ancora un pezzettino con... poi guarda eh. no, lungo, no, lungo. è no, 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 il no, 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 fa. no, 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 prendo

แต่าด <mile> ีแล้วมันจะีรบ้างเนี่กแตถาล้วนะมีอะไรบ้างนี่ยแต่ถ้าดีแล้ันจะมอรบเนย เป็นนางเอกเอ็มวีครับทกเี่ีจะเล่นบทอะไรครับบทเอ็มีเขามีไปออไบ้านะครับเออพี่มิทานกาแฟอะยังครับลองสิไวทานดูนะครับอร่อยมากเลยนะใช่โอ้โหแฟนเก่ากับใจครับถกมากเช่โปรถูกมากใหจกสี่เก้าเหรือสองอ่ะสี่เก้าเกหรือสองบาทอะไรับ อ,อรนะพอดูงานแต่งค่ะมีคนร้องกดไปแล้วคนเก่าดีกว่าคนใหม่ค่ะเฮ้ยจริงเหรอ มาันเก่าอีกเร็วเอาช่วยขายแน่นๆครับเดียวแต่ฝอก็มาก่อนคนอื่นนะแล้วาต่ฝฟก็มาฝอก็มาต้นๆอยู่นะครับนี่ใครยังไม่กดซื้อไปทานได้เลยนะครับอร่อยมากจริงแซบที่สุดในโลกโปรขึ้นสถานะโปรขึ้นสถานะครับขึ้นสถานะถ้าถ้าสมมติว่าโปรขึ้นสถานะหมดนะครับจะมีโปรขึ้นอย่างอื่นต่อครับ น้องเสียงดีมากขอบคุณมากครับถ้าถ้าซื้อครบร้อยบ้านเดี๋ยวขอร้องเพลใงให้ฟังได้เที่ยวเองก็เต็มแล้วร้องเพลงพอแล้วลูกได้ครับถ้าถ้าซื้อครบผมผมร้องเพลงให้ฟังได้กดก่อนได้ไหมเ่ะบอกขึ้นครูค่ะมาแล็วเฮ<อ>้ยเดี๋ยวจะวไปเอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมาว่ามันเต็มยังทุกคนขอคนละบ,บ้านจริงจริง ทุกคนขอขอคนละหนึ่งบ้านจริงๆครับเพื่อนช่วยคุณดูหน่อยนะครับกาแฟแปรี่นะครับถ้าสั่งไปทานแล้วบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับใ <มา S 2> น,นม,มือถือหรือแค่คบจาก4.9หรือ2.9นะครับปกติเนี่ยจะมีปกติถ้าซื้อกาแฟนะครับมันจะมีอยู่แค่12แต่อันนี้ใส่ไป15สองครับ มีสามสูตรในหนึ่งกล่องเลยนะครับหนึ่งสูตรที่หนึ่งนะครับเป็นสีชมพูนี่เลยเป็นสูตรของคอลลาเจนกลูตาไทโอนนะครับสูตรที่สองนะครับก็จะเป็นกลูตาคิวเทนกลูตาคิวเทนนะครับอันที่สามก็จะเป็นแป้กล่วยนะครับผมลองทานทั้งหมดแล้วครับฝอร้ <For S 2> องเพลงพี่แพล,ลิเต้นอ่ะมากดตาก่าร้าให้ก่อนเดี๋ยวผมจัดการให้เลยร้องเพงลง,เพงให้พี่แพล,ลิเต้นไปเลยนี่ ทะเบียนสมงรถต,ต้องเข้าแล้วแม่เฮ้ยครูขอกลับวันไหนกับพรุ่งนี้ครับกับพรุ่งนี้แล้ครับใช่กินยังไงครับอุ้ยมันง่ายมากเลยครับแค่ฉีกชงแล้วก็เอาเข้าปากเลยครับ<า><า>อร่อยมากใส่ปากแล้วดื่มน้ำตาลค่ะใช่ครับใช้ยังไงคะเอออันนี้เหรอครับ อันนี้ไวทานนะครับทุกคนไวทานนะช่วยหน่อยช่วยหน่อยของเพชคนุะบ้านนี้ใช่ครับสั่งแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะแม่ขอบคุณค่ะไมี่กล่คงณครับตอนนี้ได้กี่กล่องแล้วครับสิบห้า้วค่ะสิบห้ากล่องแล้วสิบห้าบ้านแล้วแม่สิบห้าบ้านแล้วทําไมกลับไวจังผมไ่สอนต่อครับอยากให้มีโกโก้บ้างครับอันนี้ก้าร่อยครับเหมือนสิบห้าบ้านแล้วค่ะเลิกเอาเลยเดี๋ยวเอาเอาปลาขึ้นเลยด้วย กูปลาไม่ได้ปลาตอนนี้มันมัน,ม,นมันออเดอร์มันเยอะจริงมันไม่ทันค่ะแม่หนูขอกาแฟก่อนนะคะแม่กดเลยแม่ช่วยหนูหน่อยห้าพันกว่าคนะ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 จะมาอีกวันไหนคะเป็นกาแฟคุมน้ำหนักค่ะคุมด้เหรอใช่ใช่เพราะว่ามันไม่มีครีมเทียมไม่มีไขมันทานแล้วก็มไม่มีชูการ์ค่ะไม่ลดครับแต่ว่าไปคุมนอนนอนอค่ะอย่าบูลแล้วก็ลืมโอีเนอนนอนค่ะนอนไปค่ะแม่ ถ้าถ้ากดมาสิบกล่องตอนนี้นะครับตอนนี้ถ้ากดมาสิบกล่องนะครับเอารับไปเลยครับหนึ่งเพลงครึ่งเพลงครับครึ่งเพลงได้ไหมเออถ้าถ้าซื้อครบสิบกล่องนะครับตอนนี้นะครับรับไปเลยครับสิบเอ้ยสิบเพลงไม่ใช่หนึ่งเพลงครับหนึ่งเพลงความดันทานไดไหมครับทานไดครับทานไดบอกเลยว่ามันอร่อยมากทานได้แบบทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นแบบ ใบไหนก็ทานได้ใบทองใบทองใช่เที่ยวมงควมูมากินได้หมดเออถัาวนมูกินได้มิมได้ขายมูเด็ดอยู่ครัเดี๋ยวมีมาครับตอนนี้ขายกาแฟอยู่ครับเออน่ารักครสนใจค่ะกดตะกร้าได้เลยครับอร่อมากคิวเตอร์นล้วนเลยครับ ช่วยหนูหน่อยอช่วยหนอพี่หมออ้ามาครับมีคนบอกขึ้นสถานะด้วยนะก็ถ้าครบก็ขึ้นสถานะเลยอโอ้ขึ้นสถานะแค่นั้นเลยก็ให้ค่าครสิบกล่องบอกด้วยนะครับห้าสบี่บ้านแล้วใช่เหรอไม่แบบนี้มันเป็นแค่คนกดเข้าไปดูค่ะแม่ยอดสั่งจริงไม่ถึงคะ่ะคนกดเข้าไปดูมันจะม่กี่สิบห้าออเดอร์ใช่ไหมครับม่เกียสิบห้าออเดอร์ตอนนี้ไปสิบแปดแล้วค่ะสิบแปดแล้วค่ะไปเรื่อยๆบิ้วเร็วมาสามาทุกคนมา ถ้าสมมติว่าได้ครบปุ๊บปลดลองเพลงให้ฟังเลยสั่งราคาสั่งราคาคนมากครับนะคะับให้กดแล้วแม่ช่วยหนุนช่วยหน่อยนะคะับติดเก้าแล้วแม่วิติดก้าแล้วแม่แม่มันติดก้าแล้วนะมันไปเยอะมากเลยถ้าได้ตอนเมื่อคืนแบบแป๊บเดียวเนาะุรวนรื่มเริ่มเริ่ริ่ยอดต้องซื้อวันนี้นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ผมไม่อยู่แล้วนะใช่พรุ่งนี้ผมไม่ได้มาถือกาแฟบ้านต้องมาเลยบ้านเด้อขานดพี่ห้าบ้างเดี๋ยวได้ร้องเพลงหรอ ทุกยี่สิบห้าบ้านนี้หรอใช่ทุกยี่สิบห้าบ้านจะลองเพียงเล้วงั้นอีกห้าบ้านนะมาเลยครับมาอีกเลยโอ้โหมีคนบอกสั่งเพราะผู้ชายเลยกูน้ำตากูจะไหลเป็นเอสซีกูมาแบบร้อยปีพันชาติแต่พอแบบผู้ชายมาแล้วคือบอกสั่งเพราะผู้ชายค่ะซื้อแล้วจะอยู่ต่อไหมคะแล้วก็คือแบบักูสาบแบบท่องสรรพคุณมาประมาณเดือนหนึ่ง่อจะมาบอกว่ากาแฟกูมีอะไรดีบ้างแต่เอสซีเวลาสั่งกาแฟบอกสั่งเพราะผู้ชายค่ะกูรู้สึก นตัวพลอดฉันภูมิใจในตัวพวกหลอดมากมเลยขอให้พวกหลอดจมีชีวิตที่จะรักจะเลินะครนะคะโอยชันภูิใจมากที่ันเลิศสุดอะตอนนี้กี่บ้านแล้วครับยี่สิบบ้านอยู่ยังยี่สิอยู่นะครับตอนนี้ยังยี่สิบูชายเลิจริงพรุ่งนี้ผมไม่อยู่แล้วนะเออพรุ่งนี้หนึ่งกล่องมีสิบห้าซองเลครับคุ้มจริงๆเป็แหลกสิบห้าซองคุ้มจริงจเป็นกาแฟก็สูงห้อดังแล้วก็แกะให้ดูแล้วก็แบรดู เดี๋ยวผมแกะให้ดูครับเลิศม,มากแพ็กเกจจิ้งเป็นแบบไอ้นี้ด้วยนะแพ็กเกจจิ้งเป็นฟูลสเกตแล้วบอกว่าทำอย่างดีพรีเมียมหมดเลยผมจะบอกว่าเขาทำแพ็กเกจมม,มาาดีกแบบพรีเมียมหมดเลยใจโรงงานดีมาก แม่กดเลยอ,อย่างดีุแม่กดให้หนูหน่อยแม่กดให้หนูหน่อยน้ำตาจะไหลคุ้มมากใช่สิบห้าซองถ้าเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะไม่มีน้ำตานไม่มีขีมเทียมทำอย่างดีทำแบบไู่ทำแบบหนูลามาห้าวะแม่ช่วยหนูกดหน่อยนะขอบคุณค่ะกินแล้วไม่ใจสัน่นใช่ครับ มาอีกเมือ่อไหร่ครับเดี๋ยวต้องดูก่อนครับว่าผมปิดตอนไหนเนี่ยครับมีสามหมนะแม่ช่วยกันหน่อยได้ไหมเนี่ยแม่ดีมากนะและ้วในนี้มีสิบห้าซองเลยนะห้าซองเลยนะนี่ไว้นี่เลยครับ <c oughs> อยางยื่นนี้น่ารนเลยโอ้โหน่าร้อนันน้นนะ่งเลยอร่อยไหมครับพ่นกดไปหน่อยเร็ว <c oughs> ไอไอไอพ่หนห ตลอดอะหล่อมากค่ะทุกคนกดได้ยังครับสามคนสามคนได้หน่อยดียังไงที่เพื่อนกลับมาคบกับพี่เอ่อพนคิดยังไงที่เพื่อนกลับมาคบกับพี่เออพี่เรีให้ถาวคิดยังไงคิดยังไงดีไหมเสริมไหมเสริมไหมยังไงยี่สิบสองบ้านแล้วยี่สิบสองแล้วนะครับยี่สิบสองบ้านแล้วนะครับกลับมารอบนี้จะดื้อไหมเมื่ก่อนก็แน่นอนอยู่แล้วครับก็ดื้ออยู่แล้วในฝน ไม่ไม่กดฟอ์ตะก้าไหนคะพูดได้เหรอคะพูดได้เหรอครับดจี้อย่าเลยอย่าเอาไปเลยหนูมีคนดีเอากดกาแฟน้องนี่หน้ารักฟิลมาแบบฟิลฟิลแบบนางเอกก็อย่าเอาผู้ชายของหนูไปเลยหนูมีแค่คนดีเากดกาแฟนด้เอยากได้อะไรอยาให้หมดเลยคนตอบไปเลยว่าดีมากมันบอกว่ารอบอะไรนะรอวันนี้มานานแล้วค่ะ มันกลัวนแล่ะเหรอแม่ชวนหน่อยนะห้าพันคนไปโปโปขึ้นสถานะโปขึ้นสถานะค่ะมีความรักมีคนบอกกาแฟสุขภาพไหนเขาบอกว่าเลยเขาบอกมีเลยนะปิดความรักหอมนะไม่มีนะก็ดำนะเออทุกคนมาอุดหนุนหน่อยครับมาอุดหนุนหน่อยนะ เดี๋ยวแต่งสวยให้ดูดิพอเอาพอแล้วเหรอไดแล้วแต่เขาไม่ใช่จะปลื้มเท่าไหร่นะเอาเหรอพอเดี๋ยวมันเรียกว้าวเอาเหรอยี่สิบหกแล้วนี่อะไรใช่ยี่สิบหกแล้วใช่ยี่สิบหกนะเอาไม่ครับเดี๋ยวผมร้องเพลงให้ฟังแล้วขอยี่สบ้านขอยี่สบ้านครับได้เพลงหนึ่งเลยก็เหมันบ่ทันเสาร์หาเจ้ากายใจไร้หลา ฉันไอน้แน่กระไดขอให้ใจไอ้รู้สิ่งนี้ออบอทันเศร้าฮักไอ้ขอโทษหาได้บอตอนนี้<บ>ตั้งสถานะได้บอคนดีหอยู่ว่าตอนนี้ แล้ครับอยู่สิบเจ็ดนะทุกคนเอาอีกนิดนึงมาเร็วขอยนิดหนึ่งคอยนิดนึงยี่แปดแล้วยี่แปดแล้วครับยี่แปดแล้วครับยี่แปดแล้วแ,วแวม่ช่วยตือ้อกาแฟนหน่อยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีครับพี่วันชัยกดไปไหรือยังครับวันนี้พี่วันชัยกดไปไหรือยังพี่วันชัยมาเลยหนึ่งออเดอร์เร็วกูน่าใส่ขึ้นมาก ันด mm ูเงาๆมากเธอรักษาแค่สิบวิญาณไปยังไม่ให้สิบขึ้นหน้าเนียนสม่ำเสมอแล้วก็ต่อไปทำ PRP าเขาจะให้ทำปากด้วยอ่อตามเจอชมพูได้ชมพูจริงนะแต่ทำพีอาพีอ่ะดีเหมอตรงที่ทำได้พี่แพรรดี้มาล้ากุอยากเจอไม่ทันแล้วมั้งคะเรานอนแล้วนะฟอร์ดฟันดี้ครับผมกดตะกร้าดิใครเอ่อพี่ะไร มาบอกแฟนฉันทำไมอ่ะเฮ้ยยังไงนิดาพี่วานิดาเป็นยังไงเดี๋ยวรอลุ้นช่วยลุ้นจนเยี่ยมเยี่ยมพี่แม่ตะก้าอย่านิ่งแม่แม่แม่ตะก้าอย่านิ่งห้าพันคนเร็วๆร็เร็วเเลยช่วยไหนครับช่วยไหนครับโปโปขึ้นสถานะเร็วขอคนละกล่องเร็วตะก้าปลาไม่มีเหรอมีเดี๋ยวถือให้อ่ะแม่เลือกเอาแล้วกันถ้างั้นอ่ะมันจะได้เต็มเร็วๆไะอ่ะมันได้แค่หลอดบ้านใช่อ่ะอาแม่จะเอาตะปลาหรือแม่จะเอา องกาแฟเดินหนูถือปลาฝ่อขายกาแฟได้ทุกคนนี่แพร์ี่แบบน้ำเล้วออนี่มันรวมกันเลยแหะครับทั้งปลาทั้งกาแฟเลยอะทุกคนช่วยหน่อยครับอีกนิดเดียวมาพออีกนิดเดียวครับตอนนี้ก็มีปลาแล้วนะครับตะก้าปลาก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นตุลาหรือ่ากาแฟก็มีับเอาปงเทศสองวันแล้วอะจะดูสภาพปลาจะดูสภาพปลาอยอมากปลามีกี่ชิ้นคะมีสี่ชิ้นครับสี่ชิ้นเลยครับประมาณสี่ร้อยกรัมได้อะสี่ร้อยกรัมบวกด้วยค่ะบวกบวกเลยครับทุกคนอืม ไปครับไปครับแม่มาครับตอนนี้กี่แล้วครับยิบแปดอยู่เลยตะการนิ่งเลยครับตะการนิ่งเลยตะการให้หน่อยครับพี่แพรี่ดูสดใสนะคะุกวันปลาหวานไหมคะหวานครับเนื้อหวานนุ่มกรอบอร่อยมากกระเทยไม่มีเคยมีเรื่องเศร้าสนุกมากมาทุกคนกระเทยเศร้าเกินสองวันไม่ได้ครับพี่แพรี่หล่อเทมันจะป่วยนี่นะสกุลแฟนครับต่อไปจะต้องแบบไพวันหล่อเท ฟอน่ารักขายของกิ่งมากทุกคนตะการนิ่งมากเลยมาช่วยกันหน่อยครับทุกคนอ่ะอยากได้ปลาหรือว่าอยากได้อะไรกดได้เลยนะกดได้เลยนะครับทุกคนนี่จะจะเป็นปลาหรือว่ากาแฟก็ได้นะครับกาแฟหรือแกปะปลาหมดปลายอยู่นะฉันติดกาแฟหรือแกปะแกปลาอุ้ยมาแล้วครับหนึ่งออเดอร์มาแล้วครับหนึ่งออเดอร์ <c oughs> ตอนนี้นะครับโอ้แม่ไปเร็ว <c oughs> มาอีกานหนึ่งออเดอร์ไปซีด้วยนะคะกลับมากันแล้วขอบคุณมากครับปลากับพี่พัที่อันไหนอร่อยกว่ากันคาร์นัลฟอนต้องกดปลาเลยว่าหอมไฉนเลยอร่อยแสองเออเอาเลยทุกคนมากดให้หน่อยเร็วมากดให้หน่อยเร็วขอคนละหนึ่งบ้านไปแม่ไปขอคนละหนึ่งบ้านครับขอคนละหนึ่งบ้านดิกาแฟบ้านละแม่เลยกาแฟช่วยเลี้ยงอะไรบ้างคะก็มีหลายอย่างเลยครับมีน้ำส้มดีมากกาแฟ เป็นกาแฟดูแลสุขภาพเลยนะคะดูตรงปัญหาสุขภาพของคนในเมืองไทยเลยค่ะสามด้านจุกๆผิวผมเล็บกระดูกที่ผมเล็บกระดูกครับใช่แล้วก็อาบผม้มกันและการท่อมแทมเซลที่เส่อมสภาพมีปลาหมอคางดำไหมพักก่อนนะครับพักก่อนครับปี่มีไปสิหล่อนจะกินปลาหมอคางดำสามสิบบานแล้วนะพี่ไปเร็วฟอร์เปลี่ยนเสื้อก่อนถึงจะสั่งโอ้โหไม่รู้ทุกคนกดให้หน่อยค่ะ พรุ่งนี้ผมกลับแล้วนะพรุ่งนี้ผมกลับแล้วนะทุกคนร้นะองเพลงเพราะมากอ่กนนะซื้ออีกก่อนเดี๋ยวร้องให้ฟังอีกอ่นะเดี๋ยวร้องปลานีให้ฟังเลยเนี่พลงปลง<อ>แล้วรองรรให้คน50บ้านเดี๋ยวคอยว่าใช่ใช่ตอนนี้30แล้วครับ30แล้วยี่สิบบ้านแม่ตาช่วยกันเยี่สิบบ้านครับ ถ้าถึงห้าสิบนะเดี๋ยวไปเลยเพลงหนึ่งเลยปานียาวๆเพลงหนึ่งไปเลยเออไปวยกันเออเอาสี่เอาสี่ช้ำช้ำกล้าเปล่ะกล้าสั่งปล่ะแม่กล้าสั่งป้าผู้ชาย้าแล้วนะแม่ไปเลยแม่ไปเลยฟอร์เสียงดีมากมุนิดหนึ่งครับพอทราบอยู่อย่างอื่นก็ดีนะคะไม่เท่มดีแต่สามสิบบ้านนะครับสามสิบบ้านแล้วดีทุกอย่างค่ะไปค่ะลองแล้วจะนอนกันกี่โมงเออ ประมาณอาจจะไม่ได้นอนนะคะทีนี้อาจจะทั้งคืนเลยทุกคนมาเคุยกันนะอร่อยครับคุยกันเน้นอีกแค่ยี่สิบบาทตอนนี้อ่ะยี่สิบบาทครับยี่สิบบาทมาเร็วช่วยกันช่วยกันแม่ช่วยหน่อยเร็วแม่ปักหมุดแล้วช่วยหน่อยปีมันฝนเร็วแม่หาพูดเอ้าแม่ไาช่วยหน่อยโอ้ยอยากสั่งแต่ไม่อยู่ไทยกาแฟดูแลสุขภาพดีมากค่ะ อแม่ช่วยกดหน่อยเดียวช่วยกดหน่อยครับทุกคนได้ไหมขอหน่อยครับเดี๋ยวเราจะไปทำลูกเอ้ย <c oughs> อะไร <c oughs> ต้องตื่นก่อนนะครับแม่ไปเร็ว <c oughs> ไปไปไป <c oughs> นี่มา <ไป S 1> เลยครับอุ้ย <c oughs> ขอบคุณค่ะกรามเทพมีไหมอ่ะมีไหมอีกอ่ะแม่เดี๋ยวอุ้ยสามพี่เป็ดบ้านแล้วแม่ไปอีกสิบเก้าบ้านแม่ไปอีกสิบเก้าบ้านครับอีกสิบเก้าบ้านครึ่งเดียวพอไปสิ้าบครึ่งเดียวพอเดี่ยครึ่งเดียวพออีสิบเก้าอีกสิบเก้าบ้านพอ ไปแม่ขออีกสิบเก้าบ้านแป๊บเดียวมาครับมาครับทุกคนคนละบกไม่ได้ครัปลาก็ได้ปลาน่ากินมากจริงจริงปลาน้ากินมากปลามันเลิศอ่ะปลามันชาร้ากินมากปลาน่ากินมากตีเอาไปกินเลยตอนนี้คือบอรักษาสั่งแล้วครับสามกล่องเพราะว่าพี่วันชัยพี่วันชัยเป็นคนดีของน้องตลอดเลยแม้ว่าในบางครั้งพี่วันชัยจะไม่ดีก็ตามทำยังไงวะเออ บางครั้งพี่วันชัยก็ไม่น่ารักแต่หลายครั้งพี่วันชัยก็น่ารักอยู่ไม่ได้ยังไงวะงงยังไงเออพูดเองงงอีกมาครับทุกคนเมาสเมาพี่วันชัยก็เมาส์ไปนี่ไปปลาก็ได้นะใครจะเป็นคนจ่กินปลาเป็นคนจ่ทานปลาแม่กติกาช่วยหน่อยเร็วสามพันโครนขอบคุณค่ะภาพที่คนกลับมาแล้วขอบคุณค่ะแม่กดช่วยหน่อยแม่ช่วยได้เลย หนูยังไม่อาบน้ำแฟนเขาอาบแล้วหนูยังไม่ได้ำหนก็ไม่อาบน้ำเนี่ยเขาจะกินอะไรกันโอเคนั่งกินเลยเหม้ออุ้งก้าวคงกำลังซื้อแม่ชำระเงินด้วยขอบคุณเก้าคงกำลังสั่งซื้อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะไปเลยโอ้โหไข่ดีมากนิดนึงครับไข่สิบเก้าบานเท่านั้นเองไปเลยแม่โแต่ฉันทำไมหลอกขนาดนั้นนะฉันทำไม่ต้องหลอกขนาดนั้นอยู่ด้วยกันแล้วน่าร <te ักนะคะตัดเน็ดเดียวทีโอ้ย ออ้ยดิไมจริงมันแบบมันโดนตรงเนี้ยเขาไม่แฟนคนใหม่หมันเด้เมื่อวานคราาัเมาาื่อาวานแต่เมื่อวานนะครหลอจริงค่ะวายตายสนิทจบไอกดตะกร้าเร็วฉันเขิอนอ่ะจะมาลงมาเขนอะไรแม่ไปงั้นจะลงแล้วนะจะลงไรแล้วนะ จะลงแล้วเหรอเท่าไหร่บ้านครับสามสิบเอ็ดเองใกล้แล้วอ่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อยเก่ามากแม่ช่วยหน่อยได้ไหมโอเคไหมแม่กดเลยสลับสลับเป็นกาแฟสลับกาแฟปมบุบได้ครับได้เลยอ่ามาแล้วมาแล้วใช่ไหมคะมาแล้วมาแล้วแม่เร็วปันแสบตามากเลยอ่ะทำไมอ่ะไม่รู้อ่ะ เ <im itation> นนเี้มัชื่ออ <im itation> ย่างว่าการเป็นก็ <im itation> เลยทุยมันลําบากเจริงนะพี่แล้วมันลำบากโคตรแล้เนี่ยใช่แล้วดูดิชัใ้นใส่วิกทั้งวันอ่ะี่ตูเวลาออกงานอ่ะแล้วใส่ส้นสูงอ,อีกเธอยังไม่ใส่ส้นสูงเธ <im itation> อยังถือว่ายังไม่เต็มพ็อปนะอันนี้อ่ะมันยุ <im itation> ่ยไปสองบ้านแล้วโอ้ยด <im itation> ูดิยยไปสองบ้านแล้วแม่ขอบคุณค่าแม่อาปลาด้วยไหมแม่แต่ตอนล้างหน้าพี่แบบโคตรใช่แต่ใช้คินซิงเขาเปล่านะคินซิงใช้ดีมาก ใส่เสื้อแชมป์ปะเนี่ยที่ที่ที่ลงของตารางอยไปบอกเขานะว่าแพ้อสามสิบสีบ้างสาแล้วสาแล้วสาแล้วแม่ไปแล้วแกแล้ือนสิบบ้านสิบหบ้างแม่สิบบ้างค่ะสิบหกบ้านครับจัดปลาไปค่ะขอบคุณมากครับน่าทานมากสิบหกบ้างค่ะเอาไปเนียเห้าสิบบาทรอใช่ สิบหกบ้านค่ะเดี๋ยวจะลงไลน์ละสิบหกบ้านอยากกินปลาหรือกินกาแฟแม่เลือกเราเลยนะหรือต่างคนคนละหนึ่งได้ไหมอ่ะสักคนละหนึ่งก็ได้ครับสักคนละหนึ่งได้ไหมของคนละหนุ่ยได้มเต้นเต้นเต้นขายเอาเพลงอะไร